อ่าในการเดินรถไฟใต้ดินเนาะ ระยะเวลาจากสถานีต่อสถานีคนขี้ดื้อคิดว่าน่าจะประมาณอ่า สองนาทีเนาะตอนนี้อยู่ลุมพินีเนาะ เนี่ยเดี๋ยวสิลองจับนาทีเบิ่งเด้อทุกคน ตอนนี้อยู่สถานี ลุมลุมพินี นี่ ออกจากสถานีลุมพินีเนาะคนขี้ดื้อได้ จับนาทีเบิ่งว่าสิจักนาทีเนาะระยะห่าง ต่อสถานีต่อสถานี เพิ่นมาใช้บริการหลายคัก ตอนนี้อยู่ใน เต็มเลย ประชาชนเพิ่นมาใช้บริการ รถไฟฟ้า MRT หรือว่าใต้ดินเนาะ โอ้ ถึงแล้ว แค่หนึ่งนาที หนึ่งนาทีสิบกว่าวิ คลองเตย โอ้ แค่หนึ่งนาทีกว่าๆเองเนาะ สถานีต่อสถานี สภาพ คนมาทำกัน
กอดไว้
คลองเตย โอ้โอ้ เต็มเลยแต่ละขบวนเนี่ย อ้อโธ่ โอ้ข้างนอก โอ้รถคันนั้นก็จอดพอดีเลยนะ เห็นบ่ได้ฟังหนึ่งพอดี
Прикинь, как повезло.
โอ้รถคันนั้นจอดพอดีออกก่อนคันไหนได้นี่ เพิ่น หาไม้นั่งนี่เนาะ พิงประตูเห็นบ่ จะมีอ่าเอาเลย ถอดรองเท้าไว้ออกไปบ่เห็นเลยนะ
Все равно
โอ้เต็มเลยขบวนนี่เนาะ ขึ้นมาวางหันยังบ่ปานนี่เนาะพี่ใหญ่ ถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว สุขุมวิท
Блин, на следующий день пойдем.
สถานีสุขุมวิทโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ว้าว เอาโซนเดินตรงเลยโอ้ พี่น้องเอ้ย หลายครับ เพิ่นมาใช้บริการหลายครับ สิไปทางไหนล่ะบัดนี้นี่ ฮะ
สถานีอย่าง
สถานี สุขุมวิท
เอาบ่แม่นอโศก
หรือว่าแยกอโศกนั่นแหละ
มันแม่นอยู่บ่
อโศกอยู่ข้างบนเนี่ยคือสุขุมวิท โอ้เต็มเลยพี่น้อง แต่ละตู้แต่ละตู้เต็มเลยยืนอัดเลยนะนะโอ้ ทางออก พี่ใหญ่ตามมาเลยมา
โอ้
ทางออก
แม่นอยู่ติก็เชื่อมต่อกันวะ
อ๋อโอ้ ตอนนี้กำลังจะขึ้นไปข้างบนเนาะ อโศก อโศกหรือว่าสุขุมวิท น่าจะมงเดียวกันเนาะเพราะว่าคนที่ลือกันยังบ่เคยมาได้วงนี้ มีแต่อ่า search เข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตว่า อยากไปหม่องไหนแล้วก็ ไปเลย ซอยสุขุมวิทยี่สิบสาม
จำได้แล้ว
ประสานมิตร
จำได้แล้ว
สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส อโศก อ๋อขึ้นข้างบน ตามลูกศรนี่เรียกว่าไปอโศก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะทุกคน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรู้แล้วเขาจื้อแล้ว เขาจื้อแล้ว
คนขี้ดื้อยังโมโหเด้ว่าสิไปทางไหน พี่ใหญ่ไปทางไหน
นี่
พี่ใหญ่มันเคยมาเลยเทื่อนึงเนาะ แต่คนขี้ดื้อยังบ่เคยมาเด้ เอ้าเอ้า
ก็ย้อนช้อนได้
ผู้เคยมาก็ยัง
ทางดอกหัวหุ่นขึ้นทางกับรถไฟ
งง
บี ที เอส อ่า เดี๋ยวก่อนแม่
คน คนขี้ดื้อว่าสิไปย่างเล่นอยู่ในห้าง
เดี๋ยวพาไป
พี่ใหญ่ <laughs> มาก็เป็นไดมามามามันยังเมาคือจังมาครับคุณพินวานบ่
รู้แล้วรู้แล้ว เมาอยู่ครับยังยังบ่แห้งทองวดก่อนงวดก่อนนะพี่น้องเอ้ยข่อยข่อยป่วยอยู่เจ็ดมื้อแปดมื้อ
รถ
เป็น
รถ MRT นี่ว่ามันบ่บ่ชายแห้งคือ บี ที เอส เนาะ คือบ่ความรู้สึกไม่ได้แตกต่างกันบ่
มันก็อันเดียวกันเลยมันก็บ่ต่างดอก
กระดึกกระดักกระดึกกระดักกัน
เออ
<laughs> เก่าหัวอีกไปหายางเล่น
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวคนอีดื้อที่ไปอ่ายางเล่นแถวๆนี้ก่อนเนาะ พี่นายอย่าลืมขึ้นนี่เขาได้
เออ งานพัก ย้อนช้อนไป บี ที เอส
อ่า คนขี้ดื้อสิคืนให้เพิ่นก่อนเนาะ นี่แหละทุกคนหลักการคืนตั๋วกันนี่ เพิ่นสิมีอ่า เพิ่นสิมีอัน เขาเอิ้นหยังวะเลเซอร์เลเซอร์บ่ คนขี้ดื้อคิดว่าแค่หย่อนมือลงไปนี่ อันระบบน่ะก็สิตืดเลย โอ้ ขึ้นไปไสน้อบัดนี้เนาะ หึ มาลุ้นๆตามๆกันไปเลยเนาะว่า ว่าสิอ่าโอ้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  โอ้ตัวคนได้เลยพี่น้อง เอ้ย โอ้ หอดใจน้อมนี่เนาะ ซอยสุขุมวิทยี่สิบสามประสานมิตร ทางออก สถานีรถไฟ คนที่ถือสิไปทางนี้เนาะ ทางออกลิฟต์ ยังบ่เคยมาเด้พี่น้องเอ้ยนี่ครั้งแรกเด้นี่ มีลิฟต์ อโศก โอ้โห ปอโต มีแต่ขึ้นลิฟต์กับขึ้นลิฟต์ โอ้อันนั้นยังน่ะคือถือหลายแต่ว่าไง โอ้ เรามาขาย ของเนาะ สิละชีวิตคนเฮามี หลายสิ่งหลายอย่าง คนก็หาเช้ากินค่ำเนาะ เอ้า มาฮอดไสน้อนี่เนาะ อ่า คืองงแท้ว่าพี่น้อง คนอวานโทรมาเด้นี่ ว่าไง ทุกคนมาหนี่คนขี้ดื้อก็สิได้จบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อสิได้อ่า ขึ้นไปขึ้นรถไฟอ่า บี ที เอส กลับไปเนาะคนขี้ดื้อก็ได้ มาจากอ่ารถไฟฟ้า MRT เนาะตอนนี้ก็สิได้กลับแล้วก็สุดท้ายก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด Subscribe เด้อครับเด้อบ๊ายบายขอบคุณครับ